สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามารับชมช่องสูตรหวยไทยลาวฮานอยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้เดี๋ยวมาว่าเรื่องของเลขเด่นบนกันต่อนะครับ เป็นเลขเด่นแบบห้าตัวนะแบบสี่ตัวผมได้ลงไปแล้วนะเลขเด่นบนแบบสี่ตัวแล้วก็ เลขเด่นหลักสิบหน่วยบนนะครับลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเพิ่มเติมเลขเด่นบนแบบห้าตัวนะซึ่งเป็นสูตรระยะยาวนะ เป็นสูตรที่ถูกต่อเนื่องกันมา ก็หลายงวดแล้วเหมือนกันนะครับที่ลงช่องไว้นะ สูตรที่หนึ่งนะครับ เดินมาร้อยประมาณร้อยสิบ งวดนะครับ วันที่ผ่านมาก็ได้ เก้า สอง สาม สี่ ห้านะ ผลออกเก้า เจ็ด สอง ต่อมา ร้อยเป็นงวดที่ร้อยสิบสองนะครับเดี๋ยวเรามาใช้งานต่อส่วนสูตรอีกสูตรหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ เหมือนกันนะฮะก็งวดที่ผ่านมาที่ลงช่องไปก็ได้แปดศูนย์สองสามเจ็ดก็ได้เจ็ดกับสองนะครับ ทั้งสองสูตร ก็มาครบสามตัวกันเลยทั้งสองสูตรเนี่ยนะ ทีนี้ อีกสูตรหนึ่งนะทั้งสองสูตรนี้ยังไม่เคยหลุดนะครับ สูตรนี้ก็ร้อยประมาณร้อยงวดมันประมาณร้อยสิบงวดสูตรนี้ก็ ก็ประมาณเกือบเกือบร้อยงวดนะครับเก้าสิบหกงวดนะครับ นะ วันที่แล้วก็ได้ห้าแปดเก้าศูนย์สาม ผลออกก็คือเก้าเจ็ดสองนะ ส่วนนี้ก็ยังไม่เคยหลุดเหมือนกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูทั้งสามสูตรเลยครับไปคำนวณทีเดียวเลย ส่วนใครที่ต้องการสมัครสมาชิกช่องก็ เป็นไลน์ก็มาถามไทยได้เลยนะ อ่าเรามาดูกันเลย เรามาบวกกันเลยสูตรที่หนึ่ง แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกเจ็ดได้หก หกกับศูนย์ได้หก หกกับสองได้แปด แปดกับหกได้สี่ สี่กับหนึ่งได้ห้า ห้ากับศูนย์ได้ห้า ห้ากับหกได้หนึ่ง หนึ่งกับสี่ได้ห้า ห้ากับหก ได้หนึ่ง หนึ่งบวกเก้าได้ศูนย์ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เก้า หก แปด สี่ ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง ศูนย์ตรง ศูนย์บวกสาม สาม สี่ ห้าหก ถัดมาส่วนที่สองนะแปดกับเจ็ดได้ห้า ห้ากับสองได้เจ็ด เจ็ดกับเก้าได้หก หกกับหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดกับหกได้สาม สามกับหกได้เก้า เก้ากับสามได้สอง สองบวกห้าได้เจ็ด เจ็ดบวกสามอีกได้ศูนย์ หนึ่ง สองบวกสาม เป็นห้า สูตรที่สาม สี่กับแปดได้สอง สองกับสี่ได้หก หกกับแปดได้สี่ สี่บวกสามได้เจ็ด เจ็ดบวกหกได้สาม สามบวกสองได้ห้า ห้ากับสองได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกสี่ได้สอง ห้าเจ็ด หกเจ็ด เก้า สองเจ็ด สี่สอง สองสี่หก หกแปดสี่ สี่สามเจ็ด เจ็ดหกสาม ทั้งสามสูตรนะฮะชนกันที่ สามสี่ห้า ชนกันที่เลขห้าตัวเดียวเลย ที่เหลือชนกันสองสูตร สามสองสองสองสี่หนึ่ง หก หนึ่งห้า ลองไปประกบชุดกันดูนะฮะผมไม่ได้ประกบให้นะครับวิดีโอนี้นะ จับชุดประกบกันได้นะครับแต่ ตัวชนทั้งสามสูตรก็ชนกันที่เลขห้านะครับไม่แน่ใจว่าจะเดินอีกหรือเปล่าตัวชนนะครับ ลองประกบชุดกันดูนะไปเทียบชนกับสูตรอื่นๆดูก็ได้ นะ ถ้าเกิด เดี๋ยวนะ ถูกว่าบวกสาม เจ็ดศูนย์หนึ่งสองห้าใช่ไหมนะ นี่อะไรเนี่ย ศูนย์สามสี่ห้า มันไม่เคยหลุดนะครับสูตร นี้ใช้งานมาหลายงวดแล้วนะครับ อีกสูตรหนึ่งก็ได้สามห้าเจ็ดแปดสอง อ่ะโอเค คลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ